แหล่งน้ำมันสิริกิติ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อกลับหลวงพ่อขำ แห่พระสงฆ์น้ำเกวียนโบราณ ถิ่นตำนานลานควายป่า เทศบาลตำบลลานกระบือได้เปลี่ยนแปลงฐานะจากสุขาภิบาลลานกระบือเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2542 ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล พุทธศักราช 2542 ซึ่งเป็นหน่วยงานท้องถิ่นรูปแบบหนึ่ง ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช 2534 ตั้งอยู่เลขที่ 9/9 หมู่ที่ 2 ตำบลโนนพลวง อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร มีพื้นที่อาคารสำนักงานรวมจำนวน 130 ไร่ ตัวอาคารสำนักงานวางผังตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย อาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อาคารสำนักงานเทศบาล อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อาคารกองสวัสดิการสังคม กองการศึกษา สวนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 10 ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แหล่งน้ำ ศูนย์กีฬา และถนนที่ใช้สำหรับการออกกำลังกาย ระยะทาง 2.5 กิโลเมตร มีพื้นที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบประมาณ 8.50 ตารางกิโลเมตร มีพื้นที่อยู่ในบางส่วนของ 2 ตำบล ประกอบด้วย 4 หมู่บ้าน คือหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 8 ตำบลลานกระบือ และหมู่ที่ 2 ตำบลโนนพลวง มีการจัดตั้งชุมชนย่อยจำนวน 6 ชุมชน คือชุมชนย่อยโนนตากแดด ชุมชนย่อยโนนสมอ ชุมชนย่อยโนนใน ชุมชนย่อยไร่โป่งเป้า ชุมชนย่อยโนนทอง ชุมชนย่อยโนนทอง2 ประชากรมีจำนวน 4,270 คน แยกเป็นชาย 2,104 คน หญิง 2,166 คน จำนวน 1,985 ครัวเรือน มีความหนาแน่นประชากรเฉลี่ย 502 คนต่อตารางกิโลเมตร ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม การบริหารงานของเทศบาลตำบลลานกระบือ ปัจจุบันมีนายรังสรรค์จูด้วงดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี เป็นหัวหน้าในการบริหารงาน พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี2ท่าน เลขานุการและที่ปรึกษา ฝ่ายนิติบัญญัติมีประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล และสมาชิกสภาเทศบาล รวมจำนวน 12 ท่าน เทศบาลตำบลลานกระบือ แบ่งส่วนราชการภายในจำนวน 7 ส่วนราชการ 1 หน่วย ประกอบด้วย สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองสวัสดิการสังคม กองการศึกษา และหน่วยตรวจสอบภายใน ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ ลานกระบือเมืองน่าอยู่ เคียงคู่ เศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน และคำขวัญที่ว่า เทศบาลยิ้มรับด้วยน้ำใจ ยินดีรับใช้ประชาชน ยึดหลักการบริหารงานตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี คือใช้หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่าเพื่อให้สังคม ประเทศชาติ ภาครัฐ ภาคธุรกิจ เอกชน และภาคประชาชน สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข และตั้งอยู่ในความถูกต้องเป็นธรรม แหล่งเรียนรู้และสถานที่สำคัญประกอบด้วย 1. ศูนย์บริหารจัดการขยะของเทศบาลตำบลลานกระบือ เป็นสถานที่ในการรับการบำบัดขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเขตอำเภอลานกระบือ ทั้งหมดรวม 8 แห่ง ซึ่งมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงในการให้ความร่วมมือจัดการขยะตามหลักสุขาภิบาล และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มีการคัดแยกขยะอินทรีย์ ขยะทั่วไป ขยะอันตราย และขยะติดเชื้อ ก่อนเข้าสู่บ่อบำบัดขยะ บำบัดด้วยกระบวนการ MBT หรือเชิงกล ชีวภาพ ข้อดีคือไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และไม่มีกลิ่นเหม็น สามารถนำขยะไปขายเป็นพลังงานเชื้อเพลิงได้ 2. โรงเรียนเทศบาลลานกระบือ มีคำขวัญของโรงเรียนว่า เลิศล้ำวิชาการ ประสานชุมชน ฝึกฝนกีฬา มีคุณค่าต่อสังคม จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีชีวิตของท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้เป็นหลักในการบริหารและจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาและหล่อหลอมผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข 3. โรงเรียนสร้างสุขผู้สูงวัยเทศบาลตำบลลานกระบือ มีสมาชิกรวม 144 คน ดำเนินกิจกรรมภายใต้การดูแลของกองสวัสดิการสังคม ร่วมกับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลลานกระบือ มีการทำ MOU ร่วมกับภาคีเครือข่ายหลายหน่วยงาน โดยให้ความสำคัญกับการดูแลคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสออกมาพบปะเพื่อน สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ไม่เป็นภาระของลูกหลาน กิจกรรมจัดขึ้นทุกวันอังคารของสัปดาห์ 4. สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 10 เทศบาลตำบลลานกระบือ ได้จัดสรรพื้นที่ 130 ไร่ เป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 10 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติรัชกาลที่ 10 เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชนในพื้นที่ ภายในบริเวณสวนจะประกอบไปด้วยอนุสาวรีย์ขุนเจน สนามกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด สนามกีฬาวูดบอล ไม้ยืนต้นหลากหลายพันธุ์ ไม้ดอกไม้ประดับ และไม้ผล สระกักเก็บน้ำ 5. ตลาดประชารัฐท้องถิ่นสุขใจ ถนนคนเดิน เทศบาลตำบลลานกระบือ ซึ่งเทศบาลตำบลลานกระบือ ได้ตระหนักถึงผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตของประชาชน จึงได้มีการจัดพื้นที่ให้ประชาชนมาจำหน่ายสินค้าตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีเพื่อให้ผู้ประกอบการ พ่อค้า แม่ค้า มีอาชีพมีรายได้เลี้ยงครอบครัว ประชาชนมีแหล่งจับจ่ายใช้สอย มีเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจ สังคมสงบสุข และมีความปลอดภัย 6. ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2551 โดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาปฏิบัติ และถ่ายทอดให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาล มีพื้นที่ประมาณ 40 ไร่ โดยใช้หลักการบริหารจัดการพื้นที่จำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานของบุคคลทั่วไป 7. กลุ่มอาชีพเทศบาลตำบลลานกระบือ ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพ เพื่อส่งเสริมให้ครัวเรือน มีการรวมกลุ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความมั่นคงในการประกอบอาชีพ และก่อให้เกิดรายได้อย่างต่อเนื่อง เช่นกลุ่มทำไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดทางมะพร้าว กลุ่มทำขนม กลุ่มทำดอกไม้จันทร์ กลุ่มเลี้ยงปลา กลุ่มเลี้ยงกบ งานประเพณีที่สำคัญของเทศบาลตำบลลานกระบือ งานประเพณีแห่พระด้วยเกวียน มีสืบทอดกันมาไม่ต่ำกว่า 300 ปี มีหลักฐานการสร้างบ้านแปลงเมืองของบรรพบุรุษ ณ บริเวณวัดแก้วสุริฉาย เรื่องเล่าของพ่อแก้วแม่ฉาย ซึ่งได้ถวายที่ดินในการสร้างวัดเมื่อหลายร้อยปีก่อน สงกรานต์ของชาวอำเภอลานกระบือ จะยึดเอาวันที่ 15 และ 16 เมษายนของทุกปีในการจัดงานวันที่ 15 เมษายน ในช่วงเช้าประชาชนจะพากันมาทำบุญตักบาตรและก่อเจดีย์ทราย ช่วงสายจะมีการรดน้ำดำหัว ขอพรจากผู้สูงอายุ ณ บริเวณลานวัดแก้วสุริฉาย อำเภอลานกระบือ หลังจากนั้นจะพากันออกมาเล่นน้ำตามถนน ตรอกซอกซอยต่างๆ ส่วนวันที่ 16 เมษายน ช่วงเช้ามีพิธีทำบุญตักบาตรเช่นกันหลังจากนั้นชาวบ้านจะร่วมกันแห่พระด้วยเกวียน ซึ่งเป็นประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นเวลานาน โดยจะมีชาวบ้านร้องรำกันอย่างสนุกสนานนำหน้ากองเกวียน ที่มีพระสงฆ์คอยนั่งพรมน้ำพระพุทธมนต์ตลอดทาง เชื่อกันว่าการแห่พระด้วยเกวียนจะนำความร่มเย็นมาสู่บ้านเมืองของชาวอำเภอลานกระบือ นำความสามัคคี ความสนุกสนานต่อเนื่องไปในทุกแห่งหน ซึ่งมีแห่งเดียวในประเทศไทย ปัจจุบันได้รับการคัดสรรให้เป็นประเพณีโดดเด่นที่สุดของอำเภอลานกระบือ และเป็นมรดกวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดกำแพงเพชร
ครับก็ขอสวัสดีครับผมนายรังสรรค์ จุด้วงนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลลานกระบือนะครับการในเข้ามาบริหารจัดการของเทศบาลตำบลลานกระบือที่พี่น้องประชาชนได้เลือกผมได้เข้ามาบริหารจัดการในครั้งนี้ ในพื้นที่ 8.5 ตารางกิโลเมตรสำหรับปัญหาอุปสรรคที่ได้แก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลลานกระบือก็หลากหลายของปัญหา แต่ก็ได้แก้ปัญหาแต่ละจุดให้คลี่คลายลงและมีทิศทางที่จะหมดลงไปได้โดยดีนะครับสำหรับหลักๆก็คือเรื่องขยะที่ได้บริหารจัดการกันมาหลายต่อหลายครั้งณปีนี้ก็มีข่าวดีจะแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบว่าขยะจะมีทิศทางที่จะหมดไปจากในบ่อขยะนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งการดูด้านการดูแลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชมรมผู้สูงอายุเราก็ได้ดูแลบริหารจัดการทุกวันอังคารก็ได้มีกิจกรรมการออกกำลังกายต่างๆหลากหลายของกิจกรรมที่ได้ยึดปฏิบัติกันมาณตอนนี้ส่วนประเพณีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับสงกรานต์ งานออกพรรษางานลอยกระทงกิจกรรมก็ยังมีอย่างต่อเนื่องแต่ที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาด้านเรื่องของโควิดที่มีอุปสรรคที่เราจัดกันได้ไม่เต็มที่นะครับคิดว่าปีงบประมาณใหม่ของปี 66 นี้น่าจะมีทิศทางที่จะดำเนินการตามไปตามระบบเดิมอาจจะมีการแห่พระด้วยเกวียนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างคิดว่าจะไม่เป็นปัญหาอุปสรรคต่อการบริหารจัดการนะครับส่วนอนาคตที่จะพึงปฏิบัติและทำโครงการแก้ไขปัญหากับประชาชนก็จะมีหลากหลายของโครงการนะครับก็มีจะเกี่ยวกับ เส้นทางที่มีชำรุดก็จะปรับปรุงแก้ไขให้เรื่องน้ำท่วมก็จะแก้ไขให้นะครับที่โครงการที่เข้าไป หลายๆโครงการนะครับส่วนเรื่องของเทศบาลปี 66 เทศบัญญัติในปี 66 นั้นก็มีหลากหลายของโครงการที่เอาเข้าไปในเทศบาลที่จะแก้ไขให้กับประชาชนนะครับ และส่วนของงบที่เราวิ่งนอกจากงบประมาณนะครับจะเป็นงบอุดหนุนต่างๆนะครับที่ได้ขอไปจากกรมก็มีข่าวดีแจ้งให้กับพี่น้องทราบว่า มีหลายโครงการที่เราได้งบอุดหนุนจากกรมมานะครับก็เป็นสิ่งดีกับพี่น้องนะครับและอีกอย่างหนึ่งในความคิดในอนาคตที่ผมคิดว่าจะมีแนวทางที่จะพัฒนาคือจะขอวิ่งงบประมาณเพื่อดูโครงการที่จะมาแก้ไขให้กับประชาชนในพื้นที่หลายโครงการอยู่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเอาเข้าแผนเพื่ออยู่ในแผนแล้วผมก็จะเอาเข้าเป็นโครงการที่จะนำเสนอขอผ่านจากกรมเพื่อเอามาแก้ไขให้กับประชาชนในพื้นที่เทศบาลของเราเพื่อให้มีครบทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นการแก้ไขและเป็นความต้องการของประชาชนให้หมดสิ้นไปครับ